สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะฮะ ถนนพระบรมราชชนนีนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะ มีฝนตกด้วยนะครับผม สถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผม ตั้งอยู่ในศูนย์การค้า SC Plaza นะครับ ก็ บริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณด้านนอกนะฮะ ก็มีที่ยืนสูบบุหรี่อะไรได้นะครับผม แล้วเราเดินไปดูข้างในกันครับ ตรงนี้ก็บริการธนาคารนะของออมสินกับธกส.นะครับผม นี่ร้านข้าวต้มไก่เห็ดหอมนะฮะป้ายเก่าไปหน่อยนะครับ ครับผม หอมมาเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขออนุญาตก่อนครับ จ้า <laughs> เดี๋ยวแวะมาครับเดี๋ยวแวะมาครับ <laughs> แม่ค้าเยี่ยมยอดนักขายเยี่ยมมากครับผม บริเวณนี้เนี่ยก็เป็น บริเวณ รถตู้นะฮะ กรุงเทพพุทธมณฑลกาญจนบุรีครับผม กรุงเทพหัวหินปราณบุรีนะฮะ
พี่ไปไหนคะ
ใช้รถมินิบัสนะจ๊ะ นี่ เป็นรถมินิบัสนะครับผม ก็ในแต่ละวันเนี่ยมีการตะโกนแย่งลูกค้ากันพอสมควรเหมือนกันนะครับผม นี่รถร่วมบขส.นะฮะ กรุงเทพพุทธมณฑล ครับผม บริเวณนี้ก็ เป็นรถที่เราคอยผู้โดยสารที่เดินทางมาจาก ทางใต้นะครับผมแล้วก็ จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดอื่นๆครับผม นี่ โอ้โห มีโปรด้วยนะครับเนี่ย10 แถม 1มินิบัส100มินิบัส บิ๊กซีนครปฐม50 บาทนะครับผม ก็มี ทางเลือกในการเดินทางเยอะแยะนะครับผม รถที่ใช้เนี่ยก็ เป็นรถตู้กับมินิบัสนะครับ ราชบุรีไม่เข้านครปฐมนะ นี่ป้ายนี้แสดงว่าทำนานแล้วนะครับ ตัวอักษรเก่าไปหน่อยครับผม ชะอำหัวหินปราณบุรี อ้อยติดเบอร์โทรนะ <laughs> มีเบอร์โทรด้วย ลูกพี่ไม่ออกก่อนนะ ครับผม ก็มาสายใต้ใหม่ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ครับผม สีเมืองทัวร์นะฮะ76ราชบุรีบิ๊กซี ครับผม 996 นะครับแม่กลองอัมพวาดำเนิน 6 โมงถึง 20 นะครับผม เป็นรถมินิบัสนะฮะกรุงเทพกาญจนบุรีนะครับผม ช่องจอดโดยสารบริษัท GO Family นะครับผมคนที่เดินทางมาจากทาง สายใต้นะครับผมมาสามารถเดินทาง มาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็คือว่า เป็นที่จอดรถทัวร์นะครับ เนี่ยครับผมรถทัวร์ที่เดินทางมาจากทางใต้นะครับ ก็จะ เข้ามาจอดด้านในนี้นะ อ๋อ ลูกพี่เข้าไปข้างในได้นะครับ เนี่ยครับผมอาคารด้านในนะฮะรถทัวร์จาก ทางใต้เนี่ยก็จะเดินทาง เข้ามาจอดส่งผู้โดยสารตรงนี้นะครับผม มีแพลตฟอร์มเยอะแยะนะฮะวันนี้ร่องรอยของฝนตกนะครับ รถทัวร์จากต่างจังหวัดส่วนมากเนี่ยจะเดินทางมา ถึงสถานีขนส่งสายใต้แห่งนี้เนี่ย ตอนหัวรุ่งอะฮะตี 4 ตี 5อะไรแบบนั้นนะครับผม นี่ก็เป็น บริเวณชานชาลาจอดรถนะครับ ก็ มีจำนวนแพลตฟอร์มหรือชานชาลาเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้เวลาเกือบ 7 โมงเช้าแล้วนะฮะรถจากต่างจังหวัดก็ยังคง ทยอยมานะครับผม นี่รถคันนี้กรุงเทพหลังสวนนะครับ คันโน้นก็กรุงเทพโคกลอยพังงาโคกลอยพังงานะครับผม ก็เป็นของบขสนะ ก็บขสสายใต้เนี่ยสีก็แปลกๆดีนะฮะ <laughs> ครับผม คันโน้นก็กรุงเทพดอนสักของบขสเช่นกันครับ กรุงเทพนครศรีนะฮะม.1 กครับผม ตัวอักษรใหญ่เห็นชัดเจนนะครับ ครับผมนี่คือ สถานีขนส่ง สายใต้ใหม่นะครับ